สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอินะคะเช้าบ่าย วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแยกแต่ละรอบนะคะพี่น้อง ส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นใจก็หาคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่าน มีเข้ามีหลุดทุกวันเนาะค่ะพี่น้องคะถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะทุกท่านค่ะเรามาดูวันที่สี่ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด ว่าท่านท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะวันที่สี่นะคะใจให้เด่นรอบเช้าแปดและเจ็ดเด่นรอบบ่ายเก้าและแปดนะคะทุกคนวันนี้มาจังๆนะคะทุกคนสิ่งที่ใจกลัวก็คือ กลัวหลุดวันที่ห้านะคะทุกท่านค่ะเพราะว่าเข้าจังมาสองวันแล้วนะคะทุกคน เมื่อวานนี้วันที่สามก็เข้าจังวันที่สี่ก็มาจังนะคะทุกคนค่ะ วันที่ห้าใจก็กลัวนะคะทุกคนกลัวหลุดพี่น้อง <laughs> มาดูนะคะทุกท่าน จะให้เด่นรอบเช้าแปดและเจ็ดนะคะวันนี้มาศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ สองค่ะพี่น้องเข้าคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเจ็ด แปด แปด เจ็ด เลขเด่นประจำวันมาไหมรอบเช้าศูนย์มาเด้อพี่น้องหอยศูนย์นะคะทุกคนรอบบ่ายใจให้เก้าและแปดมาสาม หก ห้า แปด เก้าเข้าคู่ตัวเด่นแปด เก้า เก้า แปดเอาคักๆนะคะพี่น้องมือนี้นะคะยินดีกับคนที่ได้ด้วยนะคะส่วนแอดมินนั้นเล่นไม่เป็น <laughs> ว่าเป็นยังดอกนะพี่น้องให้พี่น้องกะถือว่า ใจขออาศัยใบบุญน้ำพี่น้องก็แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องคะเด่นรอบบ่ายมาไหมห้านะคะทุกคนมาห้านะคะเลขเด่นประจำวันนะคะ มาต่อนะคะทุกท่านค่ะวันที่ห้านะคะ วันที่ห้าจากที่ใจคำนวณได้รอบเช้าวันนี้ใจได้อยู่ที่หกและห้านะคะทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะหกค่ะหกศูนย์ หกเก้า หก เจ็ด หกแปด หกสอง หกหก พี่น้องใจลืมค่ะลืมจับเลขเด่นประจำวันพี่น้องหกหนึ่ง ขอโทษขออภัยนะคะทุกท่านห้านะคะห้าหก ห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะทุกคน ขอโทษขออภัยนะคะรอบเช้าเกินเยอะมาหนึ่งคู่เนาะพี่น้องศูนย์นะคะศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดนะคะเก้าค่ะทุกคนเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปดนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะมาดูคู่ตัวเด่นค่ะหกห้าศูนย์เก้านะคะหกศูนย์หกเก้า ห้าหกห้าศูนย์ห้าเก้านะคะทุกท่านศูนย์กับเก้ารอบบ่ายศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้าหกเก้าห้านะคะ นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่าน สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะทุกคน ทีนี้ใจจะมาให้เลขเด่นประจำวันแล้วใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่นะคะวันนี้น่าจะติดคู่ตัวเด่นด้วยรอบละสองคู่นะพี่น้องรวมกับเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะ รอบเช้านะคะทุกเอ่อเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนขอโทษขออภัยอยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งเลขเบิ้ลประจำวันอยู่ที่หกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะเรามาดูค่ะ รอบเช้าเด่นอยู่ที่หกและห้านะคะ เด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นหกหกหกหนึ่งนะคะติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน ห้าค่ะห้าหกห้าหนึ่งติดคู่ตัวเด่นห้าหกหกห้านะคะทุกท่าน ศูนย์กับเก้ารอบบ่ายและหกกับหนึ่งเด่นประจำวันเป็นศูนย์หกศูนย์หนึ่งนะคะติดคู่ตัวเด่นศูนย์หกหกศูนย์นะคะ เก้าค่ะเก้าหกเก้าหนึ่งติดคู่ตัวเด่นเก้าหกหกเก้านะคะติดคู่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะก็ แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะชอบนะคะใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ถ้าท่านชอบก็ตามได้นะคะถ้าท่านไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันเนาะพี่น้องสถิติมีเข่ามีหลุดทุกมือเด้อจ้ะพี่น้องคะ เข้าหนักมาสองวันติดแล้วนะคะทุกคนกลัวอย่างหนึ่งที่สุดก็คือกลัวหลุด <laughs> ค่ะพี่น้อง ค่ะทุกท่านคะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆ สุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า